ป้าทุกคน เบิ่ง เมฆมันกำลังสิกายไปเบิ่งไหม ไหลไปหมอกเลย ตอนนี้ฝนกำลังสิตกทุกคนพายุกำลังสิเข้า แม่จันกะเสียหญ้าสวนเมื่อวานกับแม่เสียได้ แต่พุ่นมาพี่เนาะมื้อนี้แม่เสียมาพี่ นี่ มื้อนี้ อู้สิเฮ็ดเมนูอันนึงสู่แม่จันกิน แม่จันก็บ่ค่อยได้กินดอก เฮ็ดผัดกะเพรา หมู เฮ็ดผัดกะเพราซี้นหมูนะทุกคน แล้วก็ไข่ดาวเนาะแล้วก็มีแกงจืดเนาะอู้มาแล้วแม่ ว้าทุกคนฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพุ่น อันนี้ก็เลื่อนผ่านไปผ่านไปพุ่นนะฟ้าลมละ พายุเข้านะแม่เนาะ แม่กำลังเอาอันนั้นไปทิม เดี๋ยวเราสิมาผัดกะเพรา กินเนาะทุกคนอันนี้เป็นซี้นหมูที่เราจะผัดเนาะ นี่ ซี้นหมูแล้วก็มะเขืออันเดียวเนาะ ใบกะเพรายังบ่ทันได้ล้างค่ะก็ไปเอาอยู่เฮือนตุกมา เฮือนตุกสิมีใบกะเพราหลายเพราะว่าพ่อตุกมักกินผัดกะเพราเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งวิธีการผัดกะเพราสไตล์น้องอู้ล้องชานนะว่าสิเป็นแนวเด้อ เฮาสิเฮ็ดไข่ดาวเนาะทุกคนเนาะ อู้ก็บ่ได้เฮ็ดไข่ดาวด้นๆละอยู่เวียงนี่กินตลอดอยู่เฮ็ดไข่ดาวกินข้าวเช้านะไปโรงเรียนแต่ว่า มาอยู่บ้านนี่บ่ได้กินเลย วันนี้เราสิมา ทุบ น้ำมันหลายพูดบ่วะ ได้อยู่ได้อยู่คิดว่าสิบ่เป็นแล้วซั่นดอก แม่ต้องมักไข่ดาวสุกๆเนาะ เอาสุกๆให้แม่ นี่ อีกหน่วยหนึ่งบัดนี้ อ้ายเจ็บ อ้าว บ่เป็นละตี้ไข่ดาวหน่วยนี้ ดูกันว่าจะเป็นไหม ฝีมือการทอดไข่ดาวของอู้เนาะ โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่
หมูผัดกะเพรา
กะเพราหมูไข่ดาวบ่แม่นกะเพราไก่ไข่ดาวเลย นี่ อู้บ่มักสุกหลายเนาะ สุกหลายจะบ่แซ่บนะ ได้ละ ส่ำนี้ได้ละ อ้าย ได้ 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 นี่ นี่ ไข่ดาวของอู้กับแม่จันคนละใบนะ บัดนี้เอามาผัดกะเพรากันเนาะทุกคนว่าสิเป็นอะไร อันนี้เอาน้ำมันคั่วไข่ดาวทุกคน มานั่นต่อเลย แม่ยังบ่เคยกินผัดกะเพราฝีมือเฮาเลยเนาะ
ยัง
อยู่เวียงอะทุกคน อู้กับน้องสายตอนสมัยอยู่เวียง น้องสายที่เป็นคนมักกินคั่วกินอันเดอ อู้จะเฮ็ดให้น้องกินตลอดเนาะ ผัดกะเพรา อันนี้แม่นกระเทียมกับมะเขือเนาะ หอมบ่ ซอสหอยใส่ ปกติหั้นเขาเจ้าต้องตัดน้ำตาลแด่ แต่ว่าแม่บ่มักน้ำตาล อู้ก็เลยสิบ่ใส่เนาะ เผ็ดนี่ก็ใส่หมด เมื่อกี้คันสิผัดลงหมด ย่ามันขิวแฮงโพด
คนมองงานมันแฮมขึ้นเลยเด้อ ขิว
อาแซ่บบ่แม่
เออ
มันต้องมีซีอิ๊วดำใส่ในแทนอ่ะ อันนี้เราบ่มีเนาะ
นี่ก็ซื้อมาไว้เลยนะ
ที่จางเนาะเบิ่งเนาะ
โอ้ยซีมมังกร แม่พ่อบ่มักเค็มได้
กินกับข้าวเจ้าดี
โอ้ยกินข้าวจ้าก็บ่มักเค็ม
อู้แบบฟ้าลมฝนตก
เอาอะมันพ่นให้เข้าลมนะนี่มันลมให้เข้าลม
แม่น่ะ
เออ
เพื่อนน้องตุ๊ก กินอันนี้ตลอดนะทุกคน
พ่อเพิ่นเป็นคนไทยเด้เพิ่นก็มัก
เออ
เอาลงเลยอันอยู่นำมันจองให้มันสิบ่สุกเออ จางบ่
จางมาก
เอาซับใส่ เอาน้ำตาลตับน้อยนึงเนอะ เพื่อก็ได้ใส่น้อยนึง
น้ำตาลกับเกลือเลย ได้บ่
เมื่อเราก็ย่าค่ะ
เอาเกลือบอกมันจางจาง
อืมจางบ่นัว น้ำตาลก็เป็นแบบนี้
ใส่ได้ที่เนี่ย
แล้วก็ได้
นี่คือใบกะเพรา ใส่เยอะๆ แล้ว แล้วแม่
อืมได้
ไป เจอกันตอนกินข้าวทุกคน นี่ ไข่ดาว 2 ฟอง ทอดไข่ดาวแล้วก็2ใบ อันนี้ผัดกะเพรา อันนี้เจียวน้ำปลา อันนี้แกงจืดเนาะอาหารเฮามื้อนี้ จืดอีหลี อันนี้เต้าหู้ไก่ เต้าหู้ไข่ มื้อนี้เรากินข้าวเจ้านะ นี่เรากินข้าวเจ้า นี่ทุกคน ของกินเฮามื้อนี้ก็มีข้าวเจ้าเนาะ เอ๊ะเฮาบ่ได้เอาบ่วงอีกอันนึงมาแม่
ลงเอาบ่มา
ไอ้ไข่ดาวของอู แม่คือบ่เอาไข่ใส่ น้ำพริก มืด
<laughs> ไฟดับ
ไฟดับ ประมาณนี้เนาะทุกคน ว้ายไฟดับบ่เห็นหงเห็นใส่หยังเลย
มอดก่อนแล้วก็มอดไปทางไหนอีก
นี่ทุกคน โดนๆเนาะสิเห็นอูกินข้าวเจ้าเนาะ บ่ค่อยเห็นเลย ปกติกินข้าวเหนียว ข้าวเจ้านี่ ต้องกินกับเผ็ดคั่วถึงจะแซ่บ แซ่บ ครับ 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 แซ่บบ่แม่ แซ่บ ฝนก็ตก พุ่นน่ะ ฟ้ามืดตึ๊บ